เหตุการณ์ต่อมาดำเนินไปเป็นปกติ หรืออาจจะมีสิ่งที่ผิดปกติบ้าง ก็อาจจะไม่เป็นการสลักสำคัญนัก เหตุการณ์ใหม่ที่เร้าใจข้าพเจ้า เกิดขึ้นที่กามากุระ ในการปลายฤดูร้อน กามากุระเป็นตำบลชายทะเล อยู่ห่างจากนครโตเกียว กินเวลาเดินทางโดยรถไฟประมาณ1 ชั่วโมง ล้อมรอบด้วยเทือกทิวเขา ซึ่งเขียวชอุ่มด้วยพันธุ์พฤกษาทั้ง3ด้าน เปิดด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งออกสู่ทะเล เป็นตำบลชายทะเลที่มีภูมิภาพสวยงามแห่งหนึ่ง ประกอบกับมีประวัติศาสตร์อยู่เบื้องหลัง และมีโบสถ์วิหารทั้งของพุทธศาสนา และชินโตประดิษฐานอยู่ พร้อมด้วยพุทธปฏิมาองค์ใหญ่งดงาม มีค่าสูงในทางศิลปะ ซึ่งเรียกกันที่ญี่ปุ่นว่าไดบัตสุ จึงเป็นที่เชิดชูชื่อเสียงของกามากุระให้เด่นขึ้น ในวันเสาร์และอาทิตย์ ชาวนครโตเกียว มักจะเดินทางไปอาบน้ำทะเล พักผ่อนรื่นเริงกันที่นั่นคับคั่ง เพราะว่าการเดินทางไปอาบน้ำทะเลที่กามากุระ อาจจะใช้เวลาเพียงวันเดียวก็ได้ และเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์นั้น เขาได้จัดให้มีการเล่นต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่ไปพักผ่อน ได้เลือกใช้เวลาหาความบันเทิงตามความพอใจ ท่านเจ้าคุณกำหนดว่าจะไปพักผ่อนที่กามากุระ5 วัน หม่อมราชวงศ์กีรติ และข้าพเจ้าก็เห็นชอบด้วย เราออกจากนครโตเกียวในวันพุธ เมื่อเราไปถึงกามากุระ ผู้คนที่นั่นบางตาลงไปบ้าง เพราะเป็นปลายฤดูร้อนแล้ว แต่โฮเทลไกฮิน ซึ่งเป็นโฮเทลที่หรูหรา ที่เชิดหน้าชูตาของกามากุระ ก็ยังบริบูรณ์ไปด้วยผู้คน ข้าพเจ้าได้ติดต่อ บอกจองห้องล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราไปถึงจึงได้รับการต้อนรับ และความสะดวกทุกประการ ท่านเจ้าคุณและคุณหญิง พักอยู่ห้องคู่ซึ่งประกอบด้วยห้องนั่งเล่นและห้องน้ำ ข้าพเจ้าพักอยู่ห้องเดี่ยว ความภาคภูมิ และสง่างามของโฮเทลไกฮิน เป็นที่พอใจท่านทั้งสองเป็นอันมาก ที่โฮเทล เจ้าคุณบังเอิญได้พบกับมิตรสหายของท่านบางคน เป็นผัวเมียชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง และเป็นผัวเมียชาวอเมริกันคู่หนึ่ง โดยเหตุที่มีมิตรสหายเป็นเพื่อนสนทนาอยู่บ้าง ท่านเจ้าคุณยินดีให้อนุญาต หม่อมราชวงศ์กีรติ และข้าพเจ้าได้ปลีกตัวไปเที่ยวกันตามลำพังในบางคราว การใช้วันคืนที่กามากุระร่วมกัน ได้เพิ่มเติมความสนิทสนมลงไปในหัวใจของเราจนเต็มปรี บางวันการพบปะสนทนาของเราเริ่มต้นที่โต๊ะรับประทานอาหารเช้า และบางวันก็เริ่มต้นก่อนหน้านั้น เราได้อยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา บางเวลาก็อยู่ในชุมนุมมิตรสหายของท่านเจ้าคุณ และบางเวลาเราก็ไปเที่ยวเล่นด้วยกันในตอนกลางวัน ไปแล่นเรือบ้าง ไปเล่นซนและไปดูคนอื่นๆเขาเล่นซนตามชายหาดบ้าง ในเวลาเย็น ข้าพเจ้ามักปลีกตัวไปอาบน้ำทะเลแต่ลำพัง เพราะว่าในเวลานั้น ท่านเจ้าคุณมักพอใจที่จะออกเดินเล่นไกลๆไปตามชายหาด และข้าพเจ้าก็เห็นเป็นการสมควร ที่ท่านควรจะได้มีเวลาเพลิดเพลินกับภรรยาสาวของท่านแต่ลำพัง2 ต่อ 2 ฉะนั้นเมื่อได้รับคำชักชวนจากท่านเจ้าคุณ ซึ่งแม้ข้าพเจ้าเห็นได้ชัดว่า เป็นคำชักชวนด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าก็ปฏิเสธเสมอ โดยอ้างเหตุว่า ข้าพเจ้าปรารถนาจะอาบน้ำทะเลเที่ยวเล่นซนบ้าง ท่านเจ้าคุณก็อนุญาตด้วยความเห็นใจ มีอยู่วันเดียว ที่หม่อมราชวงศ์กีรติได้ลงมาเล่นน้ำทะเลกับข้าพเจ้า เห็นได้ว่าเธอได้รับความสนุกสนานมาก แม้ว่าโดยปกติ เธอจะไม่สู้ใส่ใจในการอาบน้ำทะเลนัก ตามที่ข้าพเจ้าได้ทราบจากคำบอกเล่าของเธอ การนำสุภาพสตรีไทย ลงเล่นน้ำร่วมกับชาวญี่ปุ่นนั้น มีข้อที่น่าอึดอัดใจอยู่ข้อหนึ่ง กล่าวคือ ญี่ปุ่นสาวๆ มักจะไม่สู้ระมัดระวังในการปกป้องร่างกายส่วนบน หล่อนไม่สู้จะนำพากับเสื้ออาบน้ำอันไม่รัดกุมพอ ญี่ปุ่นสาวๆ อาจมีเหตุผลของหล่อนเป็นอย่างดี ที่จะคลายความระมัดระวังในเรื่องเช่นนั้น แต่ว่าสตรีพวกเราที่เคยไปใช้เวลาตามชายทะเล ก็ต้องเบือนหน้าและออกปากบ่นไปตามๆกัน ข้าพเจ้าหวาดเกรงว่า หม่อมราชวงศ์กีรติจะได้รับความรำคาญในเรื่องนี้ แต่ความหวาดเกรงล่วงหน้าของข้าพเจ้าผิดพลาดไปบ้าง เธอเป็นแต่แสดงความประหลาดใจ โดยมิได้ออกปากบ่นว่ากระไร คืนสุดท้ายของเราที่กามากุระ คือคืนวันอาทิตย์ ที่โฮเทลไกฮิน จัดให้มีการเล่นเต้นรำอย่างเอิกเกริก ซึ่งเป็นกำหนดการปกติของโฮเทลนั้น ทุกคืนวันอาทิตย์ ผู้ที่มีได้พักอยู่ในโฮเทล ก็มีสิทธิ์จะเข้าไปร่วมรับความบันเทิงเริงรมย์ได้ ถ้าหากได้ซื้ออนุญาตบัตรของโฮเทล ในวันอาทิตย์คืนนั้น มีผู้คนมาชุมนุมกันอยู่ในห้องลีลาศอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ทั้งสุภาพบุรุษและสตรี นอกจากชาวญี่ปุ่นแล้ว ก็มีคนไทยรวมทั้งพวกเรา 3-4 คนด้วย นอกจากนี้ก็มีชาวยุโรป อเมริกัน และฟิลิปปิโน ปะปนอยู่ด้วยหลายคน เจ้าคุณอธิการบดีใช้เวลาในคืนวันนั้น ด้วยความเริงรมย์ดุจคนหนุ่มคนหนึ่ง ท่านเจ้าคุณเต้นรำหลายเพลง กับสุภาพสตรีผิวขาวบ้าง กับสุภาพสตรีญี่ปุ่นบ้าง และเปิดแชมเปญหลายขวด หม่อมราชวงศ์กีรติ เต้นรำ 2-3 เพลง กับสุภาพบุรุษมิตรสหายของท่านเจ้าคุณ และจิบแชมเปญด้วย ข้าพเจ้าก็ได้เต้นรำ 2-3 เพลง กับสุภาพสตรีสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าได้รู้จักคุ้นเคยกันมาแต่ก่อน และจิบแชมเปญด้วยเหมือนกัน ด้วยเหตุที่ว่า คืนนั้นเป็นคืนสุดท้าย ที่เราจะพักอยู่ที่กามากุระ หม่อมราชวงศ์กีรติ จึงอยากจะได้ออกมาเที่ยวเล่นภายนอกบ้าง ท่านเจ้าคุณเมื่อทราบความประสงค์แล้ว ก็อนุญาตด้วยความยินดี เพราะว่าในเวลานั้น ท่านก็กำลังได้รับความสนุกอยู่แล้วอย่างเต็มที่ กับบรรดามิตรสหายของท่าน หม่อมราชวงศ์กีรติ ได้ชวนข้าพเจ้าไปเที่ยวเดินดูการเล่นต่างๆ มีการเล่นกอล์ฟ สเก็ต และเที่ยวดูการเล่นตามร้าน แล้วก็ไปเดินเล่นตามชายหาด รับลมเย็น ฟังเสียงลูกคลื่นที่ซัดสาดชายหาด ชมดวงดาวบนท้องฟ้า ในที่สุดเรากลับไปนั่งพักเล่นในสวนภายในบริเวณโฮเทล มีคนเพียง 2-3 คน ลงมาเดินเล่นในสวนในเวลานั้น ในเวลาที่เราปลีกตัวออกมาเสียจากชุมนุมชน และอยู่ด้วยกันแต่ลำพัง ในความแวดล้อมของธรรมชาติ ความรู้สึกนึกคิดของเรา ก็มักจะมาจดจ่ออยู่ที่เรื่องราวของเราเอง น้ำแชมเปญผสมกับรสละมุนละไมของการเต้นรำ ปรุงจิตใจของข้าพเจ้า ให้เบิกบานด้วยความคิดคำนึง ยิ่งกว่าเวลาปกติหลายเท่า เสียงแจ๊สทำเพลงรุมบ้าก้องมาจากห้องเต้นรำ เจ้าคุณคงจะเต้นรำสนุกใหญ่ เพลงรุมบ้าเร้าใจเหลือเกิน ข้าพเจ้าเอ่ยขึ้น
แต่ว่าเจ้าคุณคงจะไม่ยอมเต้นเพลงรุมบ้าเป็นแน่ มันดูลุกลี้ลุกลนนักสำหรับผู้ใหญ่อย่างท่าน แต่คนหนุ่มอย่างเธอ คงจะชอบกระมัง
ผมยังไม่สนใจการเต้นรำพอ จนถึงจะชอบเพลงใดเพลงหนึ่งเป็นพิเศษ ผมชอบเหมือนกันไปหมด
ฉันสังเกตเมื่อเธอเต้นเพลงสโลว์ฟ็อกซ์ทรอต ฉันเห็นว่าเธอเต้นได้งดงามไม่น้อย
นั่นเป็นเพราะคู่ของผมเขาชำนาญมาก
ใครกันนะ คู่ของเธอ ดูหล่อนปราดเปรียว จนไม่น่าจะเป็นสาวญี่ปุ่น
หล่อนเป็นบุตรีของพ่อค้าใหญ่คนหนึ่ง ถูกแล้ว กิริยาท่าทางของหล่อนดูไม่สมกับที่จะเป็นสตรีญี่ปุ่นเลย เพราะว่าหล่อนเกิดในอเมริกาและอยู่ที่นั่นจนอายุ 15 ปี หล่อนมาญี่ปุ่นก่อนหน้าผมปีเดียว ฉะนั้นหล่อนจึงดูเป็นญี่ปุ่นน้อยมาก เมื่อแรกรู้จักกับผม หล่อนปรารภว่าหล่อนยังเข้ากับชนชาติของหล่อนไม่ได้ถนัด หล่อนจึงพอใจคบค้าสมาคมกับชาวต่างประเทศ จะด้วยความจริงใจ หรือเพียงแต่จะเยินยอเราก็ตาม หล่อนบอกกับผมว่า หล่อนชอบคนไทยเป็นพิเศษ หล่อนว่าคนไทยมีอะไรแปลกๆ ไปในทางน่ารัก
หล่อนวินิจฉัยคนไทยจากตัวเธอ
หล่อนไม่ได้บอกกับผมเช่นนั้น และผมก็มิได้ประสงค์ให้เป็นไป ดังนั้น
นพพรเธอเป็นเด็กที่น่ารักและสมควรจะรักจริงๆ
ด้วยคำพูดประโยคนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียวแปลบที่หัวใจ และยังไม่ทันที่ข้าพเจ้าจะโต้ตอบ เธอพูดต่อไปว่า
เมื่อตอนหัวค่ำวันนี้ท่านเจ้าคุณก็ได้พูดกับฉันว่าท่านมีความยินดีมากที่เห็นเธอกับฉันมีความสนิทสนมรักใคร่กันดี ท่านบอกว่าเธอเป็นเด็กที่น่ารัก และท่านได้คาดถูกแล้วว่าฉันจะพอใจเธอมาก
ท่านแสดงความยินดีด้วยน้ำใสใจจริงโดยแท้หรือ ท่านไม่รังเกียจในความสนิทสนมระหว่างคุณหญิงและผมจริงหรือ
เพราะเหตุใดเล่าเธอจึงถามเช่นนี้
เธอกลับย้อนถาม
มีอะไรในความสนิทสนมของเราที่จะน่ารังเกียจ และด้วยเหตุผลอะไร ที่ทำให้เธอสงสัยน้ำใสใจจริงของเจ้าคุณ
ข้าพเจ้างงไปครู่หนึ่ง ผมเสียใจที่ถามออกไปเช่นนั้น ผมเองก็ไม่ทราบว่ามีอะไรมาดลใจ ให้ตั้งคำถามอย่างไร้เหตุผลเช่นนั้น ผมรู้สึกว่าผมไม่มีเหตุผลอะไร เลยแม้แต่นิดเดียว ที่จะสงสัยความรู้สึกอันดีของท่าน
เธอแน่ใจหรือ
หม่อมราชวงศ์กีรติกลับย้อนถาม ข้าพเจ้าก็กลับงงไปอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าไม่อาจที่จะตอบคำถามของเธอได้ทันทีทันใด
คืนนี้เธอเป็นอะไรไป ดูตอบคำถามของฉันไม่คล่องแคล่วเหมือนอย่างเคยเลย
เธอตบที่แขนข้าพเจ้าเบาๆ แล้วเราก็ยิ้มให้กัน สบตากัน
เธอกลัวว่าเจ้าคุณท่านจะหึงเธอใช่ไหม
ข้าพเจ้าสะดุ้ง ผมมีเหตุผลที่คิดกลัวไปเช่นนั้นหรือ
เธอยังไม่ได้ตอบฉันว่าฉันทายความคิดของเธอถูกหรือไม่
คุณหญิงเป็นคล้ายๆพวกแม่มด
น่ากลัวจะตายไป
เธอหัวเราะ
เธอมีเหตุผลอะไรเล่าที่คิดไปว่าเจ้าคุณท่านจะหึงเธอ เธอไม่สมควรจะได้รับความไว้วางใจ อย่างเต็มที่จากท่านดอกหรือ
ท่านเจ้าคุณและคุณหญิงไม่ใช่หรือ ที่ควรจะตอบคำถามข้อนี้
จิตใจของเธอไม่บริสุทธิ์พอหรือ
จริงนะ ผมไม่ควรจะนึกกลัวไปเลย
ถูกแล้ว เมื่อจิตใจของเธอบริสุทธิ์พอ ท่านเจ้าคุณไม่ใช่คนขี้หึง
ผมรู้จักท่านมานานแล้ว ท่านเป็นคนใจดีมาก และดังนั้นคุณหญิงก็คงจะรักท่านมาก หม่อมราชวงศ์กีรติตกเป็นฝ่ายที่นิ่งอึ้งไปบ้าง
ฉันชอบท่านอย่างที่เด็กๆ ควรจะชอบบุรุษชราผู้ใจดี
คุณหญิงยังไม่ได้ตอบผมถึงเรื่องความรัก ผมหมายถึง ความรักฉันสามีภริยา ฉันชายกับหญิง
เธอก็เห็นแล้วว่า ฉันเป็นอะไร ท่านเจ้าคุณเป็นอะไร วัยของเราแตกต่างกันมาก สิ่งนี้เปรียบเหมือนภูเขาลูกใหญ่ ที่กั้นระหว่างความรักของเรา ทำให้ความรักของเราพบกันไม่ได้
แต่ว่าความรักระหว่างคนแก่กับหญิงสาว ก็อาจมีได้ไม่ใช่หรือ
ฉันไม่เชื่อในความรักระหว่างคนสองจำพวกนี้ ฉันไม่เชื่อว่าจะมีได้จริง นอกจากเราจะรับเอาเองว่าเป็นเช่นนั้น ซึ่งอาจเป็นการรับเอาอย่างผิดๆ
แต่คุณหญิงก็ดูมีความสุขดีในการแต่งงาน ซึ่งตามความเห็นของคุณหญิง ก็ว่าความรักของทั้งสองฝ่าย จะพบกันไม่ได้
ความผาสุกที่ฝ่ายหญิงแสดงว่า ได้รับหรือได้มีอยู่นี่แหละ อาจทำให้คนโดยมากเข้าใจไปว่า ความรักย่อมอุบัติขึ้นได้ ในระหว่างวัยแก่และวัยสาว นอกจากนั้น เจ้าตัวผู้หญิงเอง เมื่อมีความผาสุกพอสมควรแล้ว ก็มักไม่สนใจ ในปัญหาที่เกี่ยวกับความรัก เพราะว่าจะเป็นความรักหรือไม่ก็ตาม เมื่อมีความผาสุกแล้ว จะต้องการอะไรอีก คนทั้งหลายอยู่กันโดยวิธีนี้ และคนโดยมากเชื่อถือว่า ความรักเป็นมารดาของความผาสุก ซึ่งตามความเห็นของฉันแล้ว ฉันเห็นว่าไม่ใช่ของจริงเสมอไป ความรักอาจให้กำเนิดความขมขื่น หรือความร้ายกาจต่างๆนานาแก่ชีวิตก็ได้ แต่ว่าในดวงใจของผู้ที่มีความรักเช่นนั้น จะมีน้ำทิพย์แห่งความหวานชื่น หล่อเลี้ยงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ เป็นความหวานชื่นที่ซาบซึ้งใจอย่างประหลาดมหัศจรรย์ ฉันยังไม่เคยประสบสิ่งนี้ด้วยตนเอง ฉันพูดตามความเชื่อถือของฉัน
แล้วคุณหญิงยังต้องการอะไรอีกเล่า ในเมื่อคุณหญิงก็มีชีวิตอย่างผาสุกแล้วเช่นนี้
ฉันไม่ได้บอกว่าฉันต้องการอะไรอีก หรือจะพูดให้ตรงตามที่ฉันเดาว่าเธออยากจะพูด ฉันไม่ได้บอกว่า ในเวลานี้ฉันก็ยังปรารถนาความรัก ฉันหมายถึงความปรารถนาที่มีการขวนขวาย ฉันไม่แสวงหาความรัก ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ในข้อนั้นแล้ว แต่ฉันรู้ไม่ได้ และฉันก็รับประกันไม่ได้ว่า ความรักจะอุบัติขึ้นในชีวิตหรือไม่ ทั้งที่ฉันไม่ได้แสวงหา ฉันอาจจะมีความผาสุกแล้วก็จริง แต่ขอให้เธอเชื่อเถิดว่า ความผาสุกที่ปราศจากความรักก็ย่อมจะมีได้
และถ้าความรักอุบัติขึ้นเล่า คุณหญิงจะทำอย่างไร
โอ้ ฉันไม่เตรียมคำตอบปัญหาในเรื่องเช่นนี้ไว้ล่วงหน้าดอกเธอ เพราะว่าปัญหาอาจไม่มีขึ้นเลยในชั่วชีวิตของเรา การคิดฝันถึงปัญหาเช่นนี้ มันจะทำให้เรากลับไร้ความผาสุก ไม่มีอะไรจะขลาวเท่ากับก่อให้เกิดความกังวลขึ้นในสิ่งที่ยังไม่มีตัวตน หรือเป็นแต่เพียงความฝัน เธออย่าลืมว่ามีนกตัวหนึ่งอยู่ในมือ ดีกว่าหวังได้นกสองตัวในพุ่มไม้ การมีความผาสุกที่ไร้ความรัก คงจะดีกว่าการใฝ่ฝันกังวล ถึงความรักด้วยปราศจากความผาสุก
แล้วเจ้าคุณเล่า ท่านรักคุณหญิงหรือไม่
ฉันตอบแทนท่านไม่ได้ ฉันรู้ว่าท่านมีความเอ็นดูฉัน ท่านอาจจะรักฉันอย่างผู้ใหญ่รักเด็กๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความรัก ตามความหมายที่เธอต้องการจะฟังมิใช่หรือ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เชื่อในความรัก ระหว่างชายแก่กับหญิงสาว และเพราะฉะนั้น ฉันก็ไม่ได้คาดหมายความรักอันรัดตรึงใจจากท่าน
คุณหญิงหมายความว่า ท่านไม่ต้องการความรัก ท่านไม่แสวงหาความรัก แม้กระทั่งในภริยาของท่านเช่นนั้นหรือ
ถูกแล้วฉันหมายความเช่นนั้น และฉันเชื่อว่าความจริงเป็นเช่นนั้น
เพราะเหตุใดเล่า
เพราะว่าน้ำรักของท่าน ได้เหือดแห้งไปพร้อมกับวัยชราของท่านเสียแล้ว วัยแห่งรสรักได้ผ่านพ้นท่านไปเสียแล้ว เดี๋ยวนี้ท่านไม่รู้ว่าท่านจะรักได้อย่างไร ท่านรักฉันไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่มีสิ่งที่จะประกอบขึ้นเป็นความรัก ความรักตามอุดมทัศนีของฉัน
แต่ทำไมท่านจึงดูเป็นสุขมากในการร่วมชีวิตกับคุณหญิง
เธอลืมเร็วจริง ฉันได้บอกเธอแล้วว่า ความผาสุกที่ปราศจากความรักย่อมจะมีได้ ท่านเจ้าคุณก็อยู่ในฐานะเช่นเดียวกับตัวฉัน
ถ้ามิใช่ความรัก ท่านแต่งงานกับคุณหญิงเพราะอะไรเล่า
ท่านต้องการความผาสุกตามที่บุคคลเช่นท่านจะพึงมีได้ ความผาสุกเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการ และแสวงหาจนกระทั่งชั่วโมงสุดท้ายของชีวิต และไม่จำกัดว่าจะเป็นชีวิตในวัยใด ท่านแต่งงานกับฉันเพราะท่านเชื่อว่า ท่านจะได้รับความผาสุก
แล้วคุณหญิงเล่า มีเหตุผลอย่างไร ในการแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ในเมื่อคุณหญิงเอง ก็ไม่ได้แต่งงานเพราะความรัก
เธอต้องการจะทราบว่า ทำไมฉันจึงแต่งงานกับท่าน โอ้ มันเป็นเรื่องที่จะต้องสนทนากันยืดยาว เราไม่มีเวลาพอที่จะสนทนากันในคืนวันนี้
หม่อมราชวงศ์กีรติลุกขึ้นยืน
เราออกมานานมาก กลับไปข้างในเถอะนพพร เจ้าคุณคงจะคอยอยู่แล้ว
เธอพูดต่อไปว่า
คืนนี้เธอซักถามฉันมากนพพร ฉันได้ตอบคำถามที่ไม่ควรจะตอบหลายข้อ แต่ฉันคิดว่าเธอต้องการจะศึกษาเรื่องเหล่านี้
หามิได้ ผมถามเพราะว่าผมสนใจความเป็นไปในชีวิตของคุณหญิง ข้าพเจ้าตอบอย่างเปิดเผย
ถ้ารู้ว่าเธอถามเพราะเหตุนี้ ฉันคงจะไม่ตอบคำถามของเธอหลายข้อ เธอไม่ควรเลยที่จะมาสนใจในการส่วนตัวของฉัน
คุณหญิงคงไม่ปฏิเสธว่าเราสนิทสนมกันเป็นอย่างยิ่ง
แต่นั่นก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่เธอจะมาแสดงความสนใจใคร่ครวญความในใจของฉัน
แต่ผมก็ได้แสดงความสนใจไปเสียแล้ว และคุณหญิงก็ได้ตอบคำถามของผมสิ้นเชิงแล้ว
เพราะว่าฉันถูกโกง
การถูกโกงด้วยความผาสุกก็ย่อมจะมีได้
เริ่มเบื่อเธอแล้วล่ะ
หม่อมราชวงศ์กีรติ ดึงแขนข้าพเจ้าให้เร่งรีบเดิน
เดินเร็วอีกหน่อย ฉันเป็นห่วงเจ้าคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morkzaa Audio ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ